โจกยกที่
สำบายดีพี่น้องสำบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย หาก็ขึ้นมาแต่ดำนา พุ่นแหละบัดนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามบัดนี้สิลงพี่น้องถือว่ามื้อนี้นะให้แล้วดอก จะได้ก็เรียบร้อย ยังไงก็ต้องแล้ว
แล้วสิจมน้อยหนึ่ง
ได้พี่น้องเอ้ย
ทำเอาจมจะจะกลับ
มาที่มาเฮ็ดกิน
ว่าเมื่อที่
แนวกินเราก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องปลากระป๋อง
ทำดำ
ป่น
ลาบนกแล้วก็สิมาตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้องกินกับผัก
กินนำกันเด้อพี่น้องมา
ฝากไปเนี่ย
แล้วก็มี
ทำมันประหัด มันพูดกับโบยซ้ำ
นับเงินนับคำ
เจรีดนับเงินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เงินเพิ่นออม ในกระปุกนะ ก็ความฝันที่เพิ่นอยากเป็นเจ้เพิ่นก็เริ่มก้าวเข้ามาแล้วเด้อพี่น้อง ก้าวเข้ามาแล้วอืม
อ่ะฮะ
แล้วก็เริ่มก้าวแรกไผก็คือกันแหละพี่น้องเอ้ยเริ่มจากออมนี่แหละจั่ง จั่งมี จั่งมีอยู่มีกินมีเก็บพี่น้องเอ้ย
แม่
เริ่มจากออมเริ่มจาก หนึ่งเหรียญนี่แหละ ออมไปเรื่อยๆ
ถือว่าเก็บมื้อละสิบมื้อละห้าก็ได้ได้พี่น้อง บอกอันแต่ตอนตัวเองบ่ได้เก็บ
สมมุติว่าเราก็ซื้อเบิดมื้อละหลายเติบ บ่มีเก็บอีก เพราะว่าถ้าเราเก็บเราก็บ่มีเงินซื้อเว้ยเราบ่มี
คือมื้อเช้าซื้อหยังก็ ซื้อน้ำมัน กับซื้อ เครื่องใช้ ในครัวเรือนนี่แหละในน้ำปลากระเบิดอีกบ่ แต่ละมื้อก็ต้องซื้อต้องจ่ายพี่น้องเลย
มีแผนการอยากอยากไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดโอ้ย
อันละบ่าวชวนบ่าวบอยหั้นแหละเพิ่นชวนเพิ่นว่าสิไปเวียงนำบ่
อืม
คิดอยากไปอยู่ คิดอยากไปอยู่ คือจั่งใดล่ะพี่น้อง มันก็ การเดินทางมันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็หลาย แต่ว่าถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง ถ้าตัดสินใจว่าไปหรือแนวใดก็วันวันศุกร์นี่แหละเพิ่นว่าสิเดินทาง ก็เสาทีมงานเพิ่นก็มีสาวเอื้อยสาวจ้อยพี่น้องสิพาสาวจ้อยไปล่องอยู่แถวอั่น เวียงจันทน์ว่าซั่นปะโธ่
เวียงจันทน์พุ่นน่ะ ไปเที่ยวเวียงจันทน์
ไปล่องอยู่เวียงจันทน์ว่าซั่น น้องหลีใส่แต่เสื้อตัวเดิม
ภาษาได้ไร
ใส่ตัวเดิมแต่ยามแลงนางก็ซักอยู่เดะพี่น้อง มันก็
ซักอยู่ได้บ่
เสื้อนางบ่หลายตัวแล้วบ่เอาออกมาไว้นี่
ออกมาอยู่กับบ่หลายชุดนี่เด้ส่วนหลายสิอยู่บ้าน
แต่ว่าคนที่อยู่นาได้ยามดำเพิ่นดำนา
อืมนางก็มาซอยจนนางสิแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นความขยันของนาง
ก็สิให้นางว่า
เป็นแม่เขาขึ้น
ก็สิให้นางวันนางอยู่จักซาวบาท
โอ้ยน่าดีนะแค่จะ
เอฟ ซี โอ้โห ดำนาเป็นเดือนให้ซาวบาทแล้วติมันสิเป็นอันไหลเป็นเงินเป็นวันเท่าใด
วันละบาทบ่
วันละ โอ้ย ซาววันซาวบาทเด้
ดอดอพี่น้องเอ้ย
เงินก็สิเก็บซื้อเครื่องไว้ให้ เก็บไว้ให้เวลาไปซื้อเครื่องใช้เครื่องเรียนนางหั้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิฮอดเปิดเทอมแล้วเดะ หลายคนที่เพิ่นเข้ามาแล้วก็ดราม่าว่าเรานั่น บ่ให้ บ่ให้น้องหลินน่ะไปเรียน ไม่ให้เด็กไปเรียนกักเด็กไว้ใช้งานว่าซั่นอ้าว เห็นว่าก็สิมาเว้าให้กันก็บ่เบิ่งว่าเราอยู่อยู่ไส เราอยู่ประเทศใดการเรียนมันก็สิต่างจากประเทศไทยเด้อพี่น้อง
อืม
การเปิดเทอมก็ เปิดในเดือนเก้า เดือนแปดนะเดือนแปดวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เริ่มเปิดเทอมแล้ว
เดือนเดือนหน้ามันคือสหาไปค่ะ
แม่นนั่นแหละ บัดนี้สิไปหยุดเทอมแรกก็อยู่ประมาณเดือนสอง เดือนสองเดือนสามนี่แหละสิหยุด เซ็งอันเซ็งเทอมแรกนะพี่น้อง
ภาคเรียนเนาะ
ภาคเรียนแรก แล้วก็เพราะว่าปีหนึ่งมันมีสองสองเทอมอะนะ
อืม
เซ็งแล้วแล้วก็พักประมาณอาทิตย์นี่แหละพี่น้องหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เรียนต่อ
จะจอดเดือนหา
บัดนี้ก็
เดือนสี่
มา เดือนห้าเดือนหกพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเดือนห้า
แล้วก็ไปเสี่ยงต่อ
แล้วก็เซ็งจบภาคเลยบัดนี้ แล้วก็พักผ่อน ทำนาบัดนี้
แล้วก็เดือนเดือนแปด
อธิบายให้ฟังเนาะการ
อือ
อีกวัน
การเรียน
พักผ่อนทำนาเพราะว่าการเรียนทางลาวมันเป็นแนวใดผู้เพิ่นมาแล้วแบบว่ามาแล้วบ่ได้ บ่ได้อั่น
เพราะว่าทั้งไทยอ่ะ เด้ช่วง
ทางไทยผัดบ่ได้
ของหน้า
บ่ได้สนนำมันว่า ดำนาบ่ดำนาแต่ทางลาวเราผัดส่วนหลายเพิ่นสิทำนาหั้นนะเพิ่นก็เลยแบบนี้แหละพี่น้อง
ให้พักให้พัก
ให้พักดำนานี่แหละ แล้วก็ ฮอดยามมันก็ ไปพี่น้องไปเรียนนั่นแหละ
อืม ทอง
ส่วนหลาย F เพิ่น
ที่รักไทย
เอฟ ซี บ่หรือว่าบ่แม่น เอฟ ซี เราก็บ่รู้พี่น้องเข้ามาใหม่แหละ เว้าใส่เลยหั้นนะ ก่อนสิเว้าก็
แต่บางคนก็เขาเจ้าเข้าใจแล้ว
มาแล้ว
ได้อิหยังมาอีกแล้วเนาะบาทนี่แหละ
นั่นนะเว้าบ่ทันจบซ้ำนะ
หายไปแกเหือนมัน
ไผน้อ
ไปนอนหน่อยๆเนาะ
ไผน้อเสื้อแดงๆนี่น้อ เห็นแต่กระต่าคนจักอยู่ไส
กระต่ายใหญ่กว่าคนบ่
โอ้กระต่าคือเหาะได้เนาะ คนอยู่ไสวะ มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นางวันนางไปพักผ่อนอยู่เถียงนานางสิได้อิหยังมาอีก โอ้ แต่ละมื้อมีแต่ให้ลุ้นแต่ตลอด เอามาลุ้นนำกันอีกพี่น้อง
ร่างกาย
เฮาเฮ็ดเฮา
มันหน่อไม้กว่า
เฮาว่าเฮ็ดเฮาว่า
หน่อไม้
เฮ็ด
หน่อไม้
เฮ็ดกับหยัง
หน่อไม้
เฮ็ดกับหมักขึ้นพวนเออหมักขึ้นต่ำ โอ้ยอีว่าสัตว์
เอ้ยนี่พอถึงซ้ำ
สบายดีป่ะลุงก่อน
เดี๋ยวดีตาดึง
ได้อิหยังมานี่ฮะ
ได้อีหยังมาเปิดให้ไปลุงเบิ่งดูค่ะ
ไม่เฮ็ดหยัง เฮ็ดเฮ็ดอิหยังกับมีเบิด
ใส
เฮ็ดอีหยังกับพี่เบิด่มาซะ
กับหมักขึ้นต่ำนั่นเหมือนว่า
โอ้พี่น้อง เฮ็ดก่อแล้วเนี่ยมันแกงแซ่บ
ได้อีหยังมาเนาะ แม่นบ่
เฮ็ดงานเฮ็ดงานมีเบิด
อื
อืม
ม
เออพอเอาขึ้นมาเบิ่งค่ะ
หลายอยู่พี่น้อง
เอาขึ้นมาเบิ่งให้ห้างเบิ่งนำ
เฮ็ด
อุ้ยเห็ดละโงกเห็ดรวมๆเนาะ
เฮ็ดรวม
ปาดเอาเอาแบบเบิ่งเอาอยากเบิ่งเอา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 
ๆอ่า
โอเคพี่น้องปลาลงไปกินข้าวไป
ไปพี่น้อง
โอเค
เข้าในตาราง
เอา
ไทยแบบเป็นอยู่
นี่พี่น้องเมนู
ตำบักหุ่ง ลาบนกแล้วก็สิมี
สบายดีปะลุง
ปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องสบายดีพี่น้อง
เฮ้ยตาด้วย
สบายดีพี่น้อง
แบบบอแนวเลยนะเพิ่น
<laughs> กูมือนี่บ่อยากปานใดอลิดเก่งที่สุดน้องเนยก็เก่งคือกันจ้ะเก่งน้อยนึงจ้ะ <laughs>
เก่งน้อยหนึ่งน้องเนย กะหรี่แขนทนนำกัน ชาก็ทนอยู่นี่
จำยังยังหน่อยอะไรเนาะ
นั่นก็ต้องแล้วเราก็ต้องแล้ววันนี้นอรี
ยังเข้าอีกแล้ว ยังเข้า
เก็บสลองแล้วฮะสลองกันโดดน้ำน้องตุ่มตัวโลด
เนยมาบ่ทันเขาเล่นน้ำนอง
สบายดีพี่น้อง
มาแม่
อลิดก็พอโดดตามๆอยู่มื้อนี้
เป็นเปียกมันหย่อน
พอจะขึ้นปะเฮา
อืม
ได้ลอยกันแล้วกันแล้ว
ไปยังแขบ่
มันเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง กระเดวกระเดวสิเชียวเชียวเชียวสองคนกัน
พักนั่งเลยพี่น้องอืมกูไปตำหง
ปั่นให้ไง
ขี่ตอน
เออแป๊บนึงเดี๋ยวกินคำนี้ก่อน อืม
หาขาดขาดเนาะ
ก็คือไง
เฮ็ดบ่ปลากระป๋องมัน
ใช่ค่ะโปรแกรมปั่นแห้งเข้า
มะเขือเฮา
หึ
งาน
เขือเฮาไปใส่
มาอยู่มะเขือ
<laughs> อืม
อืม
อืม มันจะบ้าเป็นสีกินกว่า
กินไหมแม่
กินบ่กินบ่มะเขือเนี่ย นี่นะกินบ่มะเขือเนี่ยโอ้ย
แถวพอดี
เบิ่งให้แม่น้ำจกให้ก่อน
อืม แล้วก็เอามาขามันละมันละ
ฮะ
เอามาตั้งไว้กลางมัน
ข้าวนี้ อืมเสียงอย่างกรอบๆเลย คนนี้ก็อยากติดมือแน่เพราะว่าอืม
บัสกลม
อืม ดำหน้า
มันคือข้าวเหนียว
ข้าวเลย
หืม
ข้าวบะ
คน
ข้าว ให้เอา ตอนข้าวไปเลี้ยงบ่
จับแม่ปลากระป๋อง
ผักแป้นมันสิแซ่บ
กินข้าวกับยังอยู่เถียงอ่ะ ไม่ได้กินข้าวกินน้ำบ่
กินมากับกิน
ตื่นมาก็กินแหละ บ้าดโถ ไม่ได้กินข้าวจักเทื่อ
ซ้อมเถื่อแล้วมา
ครับเธอนี่บ่
ก็ให้นั่งกับกิน อันอันตอนนี้มันก็กินอีก
อืม
เมื่อละนอนบ่ อืม
ก็เมื่อย
เมื่อยงาม
มันเราเล่น
ทำไม
อืมเมื่อยเล่นได้พี่น้อง
ห้าหนึ่งของหนึ่งกับเก็บอีกห้าหนึ่งของหนึ่งกับ
โอ้ดีมากเลย เล่นแล้วก็ต้องรู้จักเก็บ
เห็นเขาก็พ้องผ่าน อ๋อเพิ่นขึ้นอยู่ปลายไม้พุ่น
ดาวดาวอยู่ดิ
อืม ไปเห็นคนมาเพิ่นจะลง
ฮะ
อย่าขึ้นสูงเด้อไปใหม่ตกมา
มันขึ้นจำตัดนะ
ไปใหม่กับไปใหม่นอน
บ่เห็นซ้ำมันนานนอน
อืม
บ่เห็นหาล้านขึ้น ขึ้นอยู่อยู่พู้น อันโคกย่ออันโคกอัน
ดู
ดูนะ
เป็นกกดูคุณน่ะ
อืม
บา
มองบักน่ะ
ด อ๋อ
กูดูนอนเขาเลาะอย่างนั้น
อืมคือแบบปีนต้นไม้สูงๆ
อืม มันก็พ้องก็ขึ้น
ต้นไม้อย่าไปปีนเด้อตกลงมาอันตราย
บ่แม่นแล้วบ่เฮา แล้วเฮา บ่ขึ้นตัวตัดนะ
อืม
มันขึ้นตัวตัด
ต้นตัดกะ ถ้ามันสูงก็จะขึ้นแล้วตกลงมา อืมไม่เสียบท้อง ไม่ไปเบิ่งนะ
บ่เห็นเพิ่นเส้นมาเพิ่นเพิ่นพากันปุ๊บ ลงบ่
อืม
บ่ลงบ่หาตัวลงพ้อง
ต้องพร้อมกัน
อันพ่องได้เห็นไอ้โม่ไอ้แม่มาแล่นเมื่อบ่
แล้วก็ให้เพิ่น
อืม เขามานั่นมาเจ็บเนาะ
อืม เธอก็มีโอกาสมื้อเดียวแล้ว
อืมนี่บ่เห็นครับ
จ่อยค่ะ
ไม่หาย
เขาเหมือนเขาดำนา
ของเขาไปลูกกะวันเป็นหาโอกาส
พอให้โอกาสไปเห็นมันเลี้ยงหัวหลาย
ก็ถึงแล้วแก
จงคอหญ้าเกะเนาะมันจ่อย จ่อยแห้ง
หายังเนย
น้ำมักแตง
ก็เบิดมันเบิดแล้ว
ยังพันหนึ่ง
จะมากินบ่ะ ไม่บอกกิน
ทักอันนี้กินกับหยังก็กระป่นบ่
อะไร
ผักแป้น
จำพุ่งค่ะ
คำหูให้มันขับ
เบิดเด้งคุยขัง คุยจำหุ่ง
หาปูข้าว
อืมบ่เข้ากันเลย
กับกับตำหุ่งได้
อืมบ่เข้ากัน
อืม
บ่ บางคนก็มักบ่
อืม
แนวมัน ตำ เนาะค่ะเนาะ
อืม
เป็น มาตำใส่ถุงเสือ
จงหมดเร็วเครือจ้ะ
หืม
เป็นหมดเร็วบ่เครือ
อืมกัด
อืมเปิดรายการนี่ได้มา
ไม้ไว้ก็กินน้ำเบิดได้
อืมให้กินล้ำนะ
แดดเป็นแดดมันนี่
เพิ่นเพิ่นนี่มากินหมักแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู หมักดุกมันเป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ
ไม่รัด
โอ้ข้าวก็ให้กินแหละ
การอยู่ผิดจุดอยู่ เป็นวัดแห้งบ่
พี่น้องเอ้ยอาหารชุดหรู
ชาวนา
ไม่จ้ะ
ชาวนาจะกินฉันมันก็ยังดีแล้ว เนี่ยหันลูกไม้ มันหันละเฮ็ดบ่
สิบ่รู้จั่งใดปลาทูอัดกระป๋องน่ะ
งูหลาบ่
บ่แม่นปลาซูซ้ำ
ทำมาครัว
กินกระปุ่นได้เนาะ
มันจะกินแต่หึงล่ะ กินแต่แต่พุ่นบ่
อืม
จะให้น้ำพุ่นบ่อยาก
อิ่มไหมหน่อย
มันจะกินแหน่
อืมเป็นตื่นมาเป็นตื่น
อืมตื่นมามากินข้าว
สามขาไปหมดเนี่ย
อืม เมื่อแล้วก็นอน
เมื่อกินข้าว
ลุกมากินอีกมาลิ้นมาเนี่ย
คนสิใหญ่ไว
<laughs> แก้มมันบี้ออกบี้ออก สังเกต หลีนี่เป็นร่องอะผมอ่ะ หลีกันจักหน่อยก็ได้พักแล้ว
รีด้วยงาน มันก็ได้พักแล้วดิ มันก็จักหน้อยแล้วมื้อนี้แหละ ถ้ากูทำมาแล้วมื้ออื่นมาพักผ่อน
มื้อแรกยังสิมานอนพูนตัว บ่เมื่อยอีกแล้วปะจ๊ะ
เปลี่ยนใจเลย
<laughs>
อืมใช่ค่ะ
บ่มีไผรู้นะแม่เฒ่าแล้ว ยังไงเพิ่นและ งานต้องรีดกับพ่อเพิ่นดำนะพี่น้องเอ้ยดำ ยังบ่ทันได้แล้ว กาแล้วยังน้อยอยู่ แล้วก็ไปขอกาคนอื่นมาดำ
อืมเนาะกากเครื่องงามๆนั่นน่ะพึ่งตาของเจ้า
บ่มีไผเอาบ่
เราเราบอกไปเอาเนาะหรือว่าเขา
เขาบ่ให้แล้วบ่
มันก็บ่กล้าเด้
ฮะ
บ่สนิทบ่อยากอันนั้นปานใดเนาะไผก่อน
จักพอเท่าแล้วจะหูจักภาษาเขาบอกก็บอก
ผ่านไป
เข็มบ้างไหมเถา
เนาะ
บอกแล้วเลี้ยงงัวอยู่ในหน้าแต่ไฟสิเว้าอยู่เครื่องเว้า
เข็มบ้างไหมเถา
มือน่ะ มันกลายของเมื่อ
เห็นไหมเหรออยู่บ่
จะวางงา
ไม่ได้อะ มา เห็นจ่อย
มือมาใบมาดิ
ไปไปเอา
เห็นแล้วบัด
ไปบอก
อืม
<laughs>
เจ้า
บ่เคยมาบ้างไม่เฒ่าอะค่ะ อาหารเฮาก็เบิดพอดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเที่ยง
เกลี้ยงจับเลย
ยัง ดุยต่อบะ
อืมลุยต่อแล้วเฮ้ย
ผักพืช ผักผ่อนอีก
ลุยต่อเด้อมื้อแรงอีกขอจัดการเด้อ
อืม ลูกกะบ่
เอ้ยเพิ่นเพิ่น
สิแล้วดำหน้าได้เนยยังบ่ฮู้นะ
เพิ่น เพิ่นนี่มีแต่นอนเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่มาช่องเลยเพิ่นมีแต่นอนเมื่อน่ะ
<laughs>
เอ้ย
สบายดีพี่น้องข้าวก็ติดมือ <laughs> น้ำมันสิทามือก็บ่มี